ครับ สวัสดีครับผมหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับผม อ่ามื้อนี้ เฮาสิพามาอ่าเล่าถึง อ่าเว้าให้ฟังเรื่องทั่วไปเนาะครับผมอ่าเกี่ยวกับอ่าเรื่องหนูนะครับหนูพุกนะครับผมอ่าที่เฮาเลี้ยงกันอยู่นี่นะครับผม อ่า ผู้เลี้ยงหนูนี่จะประสบอ่าปัญหานะครับผมปัญหาหลักๆก็คือแบบว่าลางคนผสมหนูบ่ได้ ผสมหนูบ่ได้หนูบ่ออกลูกจังซี่นะครับผม หนูมันบ่ออกลูกเฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกลูกจังซี่นะครับก็เลยว่าบางทีว่าอ่า หนูมันเป็นหมันอ่าหนูเป็นอ่าให้ลูกยากเนี่ยประมาณนี้นะครับผม อ่าปัญหานะครับถ้าถ้าคนจริงอ่าสนใจจริงๆและอ่าเบิ่งหนูสนใจหนูในการเลี้ยงหนูจริงๆ อ่าให้เข้าใจลึกซึ้งของอ่าหนูนะครับผมโดยอาศัยประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับผมอ่าท่านอ่าผู้เลี้ยงใหม่อาจจะโทรไปสอบถามอ่าผู้ที่เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นอยู่ได้ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเพิ่นเลี้ยงจั่งใดมันเป็นจั่งใดไปสอบถามปัญหาเพิ่นตรงที่อ่าเฮาเฮ็ดบ่ได้แก้บ่ทันแก้ปัญหาบ่ได้นะครับผมลองอ่าโทรไปปรึกษาเพิ่นอ่าให้เพิ่นแนะนำเบิ่งเนาะครับว่ามันเกิดจากปัญหาอิหยังเลี้ยงลูกไปแล้วเป็นหยังคือบ่เห็นลูกหนูเลี้ยงหนูได้แล้วเป็นหนูหยังคือบ่แพร่เลี้ยงมันบ่แพร่นะครับผมผลผลิตมันออกน้อยจั่งซี้นะครับผมอ่ามื้อนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมอ่าสำหรับอ่าใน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 ฟาร์มของผมนะครับหนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับเฮาเลี้ยงมาแล้วอ่า หกปีนะครับผม เฮาอยู่ในตลาดนี่ตลาดหนูได้นะครับผมอ่าหกปีปัญหา หลักๆของเราก็คือแบบว่าอาหารแค่นั้นแหละครับผมเรื่องอาหารแค่นั้นแหละครับผมเพราะว่าเราจะใส่อาหารเม็ดอย่างเดียวครับผมเพราะว่าความสะดวกสบายในการเลี้ยงเนาะครับผม เป็นเราจะใส่อาหารเม็ด อ่าเว้าซื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเถาะครับผมใส่อาหารเม็ดในการเลี้ยงนะครับผมสำหรับเรื่องปัญหาแนวอื่นนี่ ปัญหาแนวอื่นนี่เราสามารถแก้ได้เบิดครับผม เรามีหนูหมุนวนเวียนหนูสามารถออกลูกได้ทุกเดือนเราเฮ็ดได้แล้วเรามีหนูขายตลอดอ่าทั้งปี มีอย่างเดียวคือว่าบ่พอขายครับผม เราสิเพิ่มก็บ่ได้ อ่าต้นทุน เรื่องอาหารนะครับเพราะว่ามันเป็นพวกอ่า เป็นพวกอ่าต้นทุนต้องสูงนะครับผมเพราะว่ามัน เพราะว่าเราเลี้ยงหนูได้แล้วคันมันใหญ่เสร็จปุ๊บเราชำแหละเราต้องแช่เราต้องฟรีซไว้เพื่อรอโอกาสขายนะครับผม อ่าขายได้ตลอดปีครับผมอ่ามีขายตลอดปี อ่าแต่ว่าเราต้องถ้าสิขายเป็นล็อตใหญ่ๆนี่ฟาร์มเราต้องใหญ่เลยครับผมบ่ต่ำกว่าห้าร้อย สามร้อย สามร้อยถึงห้าร้อยบ่อครับผม สามร้อยถึงห้าร้อยบ่อนี่ รับรองว่ามื้อหนึ่งบ่ได้ไปเฮ็ดหยังล่ะครับผม จั่งผมนี่อยู่ประมาณ แปดสิบถึงร้อยบ่อนี่ มื้อหนึ่งนี่ โอ้ย หลายอย่างครับผมในการบ่อหนูแต่ว่าเราจัดระบบให้มันได้ครับผมแต่ว่าผมก็มีเป็นเลี้ยงหนูผมเป็นอาชีพสำรองเนาะงานหลักๆผมคือขายของครับอ่ะสาธยายให้ฟังแล้วบัดนี้เราจะพาไปเบิ่งครับว่า อ่าวิธีการของผมผมเฮ็ดจั่งใดในการผสมหนูเนาะครับผมแล้วได้ลูกหนูออกมานะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับผม พ่อแม่พันธุ์นะครับผมอ่าเป็นการผสมรวมนะครับผมแล้วแยกคลอดครับผม เมื่อเรานำหนูมาผสมกันแล้วอะ เมื่อเราตรวจสอบว่ามันท้องมันเช็คว่ามันท้องแล้ว เราเอาตัวแม่นะครับผมแยกตัวแม่ออกสำหรับอ่าไปแยกคลอดต่างหากนะครับผมอ่านี่ป้องกันวิธีป้องกันคืออ่าป้องกันว่าบ่ให้มันกัดลูกนะครับผมอ่าวิธีนี้จะได้ลูกเร็วนะครับผมโดยการอ่า ผสมรวมแล้วแยกคลอดนะครับผม แต่ตัวใดท้องเราแยกคลอด อ่าเราก็เอาตัวตัวแม่ ตัวแม่พันธุ์ใหม่นะครับมาลง มาลงนะครับผมมาลงผสมต่อไป หนูจะตั้งเดือนผสมระยะผสมนี่ผมตั้งไว้ที่หนึ่งเดือนครับผม อ่าหลังจากเอาหนูลงผสม อ่าสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อเราสิมาเช็คเบิ่งว่าหนูท้อง บ่ท้องครับผมถ้าหนูท้องแยกคลอดทันทีครับถ้าบ่ท้องผสมต่อครับผม เพราะว่าจะมีบางตัวที่ว่าเรามาแล้วผสมเร็ว มันมันท้องเร็วกับท้องช้าระยะ การ ผสมพันธุ์มันสิยืดระยะออกไปครับผมการผสมรวมแยกคลอดนะครับผมป้องกันอ่าการกัดลูกนะครับผมเพราะว่าหมูนี่มันเป็นหนูใหญ่ครับผม มันจะกัดลูกอ่าปัญหาของเขาคือกัดลูกอ่าเพราะว่าท้องแล้วเขาต้องแยก เพราะหนูผสมแล้วมันท้องเขาต้องแยกคลอดนะครับผม อ่าถ้าเฮ็ดแบบนี้จะมันมันจะเร็วครับผมการขยายพันธุ์มันจะเร็วแล้วเราสิสามารถกำหนดได้ครับผมว่าให้หนูเราหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับผมเราสิกำหนดอ่าการเกิดลูกมันได้ โดยที่แบบว่าเขามีแม่พันธุ์นะครับผมหลายตัวนะครับผมเอามาใส่ ตัวใดท้องก็ แยกออกไปเอาตัวใหม่เข้ามาหนึ่งเดือนนี่ครับระยะในการคลอดหนูหนูมันคลอดเนี่ยมันจะไล่กันเลยครับผมนี่วิธีการจัดการนะครับผมลองเอาไปใส่กันเบิ่งก็แม่พันธุ์นะครับเขาก็จะหนูที่มันตั้งท้องแล้วเขาก็จะแยกออกมานะครับผม มาอ่า หนึ่งตัวต่อหนึ่งบ่อนะครับผม อ่า ตัวอย่างแบบนี้นะครับผม อันนี้หนูท้องนะครับยังไม่ได้คลอดอ่าเตรียมคลอดนะครับผม อ่า มาเบิ่งอันนี้ครับนี่ครับผม อันนี้มีลูกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาแยก อันนี้จะแยกแยก แยกออกไปคุณแล้วครับนี่เราก็จะเอาตัวแม่มันเนี่ยไปใส่ตัวผู้ใหม่นะครับผมเข้าหาตัวผู้ นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เพิ่งเกิดนี่ครับนี่ อืม นี่ครับผมเพิ่งเกิดอืม นี่นะครับ อันนี้ก็เริ่มดำแล้วครับผมตัวดำแล้ว อ่ามีทุกรุ่นนะครับรุ่นใหญ่ อ่ารุ่นหนูเขาที่แยกอ่าแยกแยกขุนนี่อยู่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับเขาจะแยกขุน อันนี้ก็ตัวดำอ่าเริ่ม อ่าจะลืมตาแล้วครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งบ่อนี่ นี่ครับผมบ่อนี่เพิ่งเกิดได้สอง ประมาณสองมือครับผมอ่า เย็บตัวอยู่ในนะครับแม่มันอ่าบ่อเสือสะอาดจะไปซุ้มไว้นะฮะจะเป็นรังมันของนั้นนะครับ อ่าหนูจะมีทุกรุ่นนะครับผมการออกลูกเขาต้องวางแผนให้ดีให้หนูเฮานี่ในฟาร์มของเฮานี่ออกลูกตลอดนะครับผม อืม เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนี่ต่อครับผม อืมครับผม หกไปหน่อยปวดทำไมเบิ่ง นี่ครับ อืมอันนี้ ออกหากินแล้วแล่นแล้วครับนี่อืม พร้อมจะแยกออกไปคุ้นแล้วครับเนี่ยมูนี่มีทุกรุ่นครับผมที่มันเกิดลูกนะครับผม อันนี้บ่นั้นได้เกิดครับผมนี่เตรียมไว้นี่แหละครับผมมันจะเป็นไล่รุ่นไล่รุ่นไปเลยครับผม อ่า เอามาเบิ่งบ่อนี่ต่ออืม บ่อนี่เป็นไง นั่นครับลูกมันน่ะ เอาไว้ได้สองตัว อืมจะออกดำแล้วครับผม อืม และลูกมันนี่จะมีอยู่ประมาณอ่า โดยเฉลี่ยแล้วอ่าของเฮานี่จะมีอยู่โดยค่าเฉลี่ยของมันแล้วอ่ะ เฉลี่ยออกมาอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดตัวครับกำลังดีอ่าเจ็ดถึงแปดตัวกำลังดี อันนี้คือกันครับเลี้ยงลูกอืม เลี้ยงลูก อันนี้ เห็นลูกมันบ่ครับนะครับอยู่ในในในกองหญ้าในในกองฟางครับผม อันนี้ลูกน้อยอยู่ครับนี่ อืม ลูกน้อย อันนี้ก็ อ่านี่ครับผม เตรียมเกิดลูกครับผมเตรียมเกิดลูก อ่ามันจะมีลูกหนูมันจะออกไล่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 กันเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งต่อไปเนาะเพราะว่าในฟาร์มเรามี อ่ามันจะออกลูกวนเวียนกันอยู่ ทุกเดือนหนูต้องออกลูกครับผม นี่คือขอเราต้องเฮ็ดให้ได้ครับผมแต่เราเฮ็ดบ่ได้นี่ อ่า อยู่บ่ได้หรอกครับผมอืมเพราะว่าเลี้ยงหนูบ่หนูบ่เกิดลูกนี่ มีปัญหาแล้วครับผม เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งต่อครับผม อืม ให้นมลูกครับผมอืม นอนกองกันเอเล่อยู่นะครับผม อืม หมู่นี่ลูกดกครับผม ให้ลูกดกช่วงนี้มานี่ลูกนี่ดกอีหลีครับผม เก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวลังกอกกับสองตัวก็มีคือกันล่ะครับผม อ่าอันนี้เตรียมจะเกิดลูกครับผมนี่อืมนั่งอยู่ครับเตรียมจะเกิดลูก อืมอันนี้ก็คือกันครับผมอ่า ยังบ่ทันเกิดเตรียมจะเกิดลูกครับ นี่ บ่อนี่ ลูกหาอยู่หากินแล้วครับผมแลนละอืม เดี๋ยวเบิ่งบ่อนี่ครับนี่ครับบ่อนี่ก็ออกลูกคือกันครับหาอยู่หากินแล้ว มี ครับผม ออกลูกดีเป็นหยังครับผมถ้าให้เขาจัดระบบได้ครับผมจัดระบบระเบียบมันได้ สังเกตมันเอานี่ก็เตรียมคลอดครับผม เอาเบิ่งบ่อนี่นี่นะครับผมหนู อืมแล่นแล้วนี่เดี๋ยวเขาไปแยกไปขุนครับมื้อนี้ หนึ่งเดือนครึ่งครับผมแยกไปขุน อ่าในอายุครบหนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนครึ่งประมาณโดยประมาณครับเขาแยกไปขุนครับผม อืม ลูกนี่อันนี้ก็ เลี้ยงลูกน้อยครับผมนั่นอืม เลี้ยงลูกน้อยกกลูกน้อย อืม นี่ครับผม เต็ม มีออกลูกครับผมหมุนเวียนกันไปครับผม อ่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม โดยที่ว่าเฮ็ดมานี่นี่ผมเลี้ยงมาแล้วประมาณหกปี เจ็ดปีประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณนี้ที่มันเริ่มมาได้ผลผลิตมาดีทุกมื้อนี้เฮาเพียงแค่ว่าเดินเบิ่งแล้วให้อาหารแค่นั้นครับผมเพราะว่าระบบเฮาทุกอย่างเฮาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ใช้เวลาอยู่กับมันนี่ ให้อาหารนะครับผมประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับผมเดินให้อาหาร อ่าเวลาว่างๆเฮาก็ เดินเบิ่งความเรียบร้อยมันครับผมระบบน้ำมันแน่ อ่า อ่า ถ้าระบบน้ำดีนะครับผม บ่บ่เปียกนะครับนี่แหละครับผมสบาย อืมเฮาบ่ได้ทำความสะอาดครับบ่แห้งนี่แฮ่งดีครับผมบ่ต้องไปทำความสะอาดมันเลยคันแห้งๆนี่ อืม ยกเว้นว่าขี้มันสิหนาประมาณคืบหนึ่งจั่งเฮ็ดครับผม อืมถ้าเฮ็ดแบบนี้ดีครับผมอืมลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผมหรือจะโทรมาสอบถามเบิ่งก็ได้นะครับผมมาปรึกษามาเว้าเรื่องปัญหาให้กันฟังนะครับแล้วแล้วเราจะ อ่าเว้ากันเบิ่งมันเป็นจั่งใดแล้วจั่งโตอ่าเว้ากันเบิ่งว่ามันเกิดปัญหาอิหยังลองไปเฮ็ดเบิ่ง อ่าโดยประสบการณ์เรามาเล่าให้หมู่อ่าที่เลี้ยงหนูนำกันได้อ่าลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม อ่าบางคนว่าบ่ได้ลูกหนู เลี้ยงมาบ่ได้ลูกหนูบ่ออกลูก โทรมาปรึกษาเราได้ครับผม ลองแล้วไปเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าของเรานี่ มีลูกตลอดทั้งปีออกลูกตลอดทั้งปีอืม โดยประสบการณ์ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่หนูเฮาเอาออกมาขุนเนาะครับ อันนี้จะเป็นบ่อขุนครับผม หนูขุนที่เฮานำมาขุนไว้นะครับผม หลังจากหนึ่งเดือนครึ่งนะครับผมเฮาแยกออกมาอ่าเลี้ยงนะครับผมแยกออกมาขุนนะครับผม แยกออกมาไว้นี่นะครับเฮาอย่าใส่บ่อใหญ่เลย เพราะว่าใส่บ่อใหญ่นี่มันดูแลรักษาง่าย อ่าให้อาหาร ก็ให้ที่ง่าย เฮามีอิหยังมาให้มันนี่คือให้ง่ายเลี้ยงร่วมกันโดยปริมาณมาก อ่า เฮาสิเลี้ยงอยู่นี่ประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับผม อ่าแล้วเฮาสิไปไอ้ อยู่ในนี่นี่เป็น ห้าสิบหกสิบโตครับผม ถ้าหลายก็นั่นก็ได้ครับผม แต่ว่าอาหารต้องถึงครับผม อืม ถ้ามันได้เฮามาลงนี่ประมาณอ่าสองเดือนสองเดือนนะครับผมเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับเฮาจะมาแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับผม เพราะว่าหนูก็จะได้อยู่ประมาณสามเดือน สามเดือนพอดีสามเดือนกว่าๆประมาณนี้หรือจะอยู่ประมาณนี้ครับผม อ่าเราต้องมาแยกตัวผู้ตัวเมียมานั่นนี่ถ้าหนูตัวใดตัวมันผสมได้ก่อนนี่มันผสมแล้วครับผมเกิดปัญหาลูกเกิดในบ่ ยุ่งยากอีกครับผมเวลาเราจะจับมาชำแหละ ก็กลายเป็นหนูท้องเฮ็ดจับออกมาแล้วเป็นหนูท้อง เดี๋ยวเราสิเปิดให้เบิ่งนะครับผม ว่ามันอยู่ในนี่มัน ที่เราเลี้ยงร่วมกันไว้ มาขุนนะครับผม อ่า นี่นะครับผม อืมอยู่ร่วมกันเต็มแล้วครับผม อืม ห้าสิบหกสิบก็มาลงเลยครับผม นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นบ่อขุนอีกเคลื่อนครับผม อ่า บ่อขุนเรามีอยู่ห้าบ่ออ่า หนูก็จะอยู่ในหันนะครับผม อืมเขาไปลบไปนอนในหันยามมื้อเว้นเนาะ อืม นี่ก็แม่นคือกันครับผม อ่า บ่แตกบ่แตกต่างจากที่เราเปิดให้เบิ่งครับผม อืมนี่ก็คือกันครับผม อืม สำหรับอาหาร อ่าก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับผมเราให้อาหารเป็นอาหารเม็ดนะครับผม อ่า นี่นะครับผม เป็นนะอืม มีไอ้ทุกเดือน อืม ผลิตได้ตลอดครับผมออกลูกดีปานหยังอืม นี่ครับผม ใส่กำลังสวยกำลังงามครับผมอ่าห้าขีดหกขีดครับผม อ่า หน้าฟาร์มของเฮา สดหนูสดตัวเป็นๆนี่ครับผม อืมขายกันที่สองร้อยนะครับผม อืมสำหรับชำแหละแล้วนะครับผมชำแหละพร้อมทำกับข้าวนะครับผม กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับผม อืม อืม มีขายตลอดทั้งปีครับผม อืม หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผมถ้าสนใจก็ หรือมีข้อสงสัยอย่างในการเลี้ยงนะครับผม อ่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม การเฮ็ดหนูเกิดลูกนะครับการผสมนะครับการดูแลรักษานะครับระบบบ่อระบบ น้ำ นะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับสอบถามกันได้นะครับผม หัวใจหลักสำคัญนะครับผมคือการเอาใจใส่นะครับผม อ่า